กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ณตอนนี้ทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งที่อยู่เขาลูกเดียวกันกับภูลังกาเลยนะครับเชื่อกันว่านะครับสถานที่นี้นะครับยังมีพญานาคราชที่ปกปักรักษาอยู่ด้วยนะครับและแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับชื่อว่าวัดถ้ำชัยมงคลนะครับ ทุกท่านที่เดินทางมาด้วยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถขับรถเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเหมือนรถคันข้างหน้าขับออกมานะครับแล้วก็ขับเข้าไปได้เลยนะครับไป ทุกท่านสังเกตเห็นว่ารอบข้างนะครับยังมีเป็นเหมือนสวนยางพาราของชาวบ้านนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับ บรรยากาศผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับ รับโอโซนเต็มๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมาพักผ่อนอยากมากราบไหว้สักการะอยากมาเป็นสายมูนะครับ ผมว่าสถานที่แห่งนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับที่จะมากราบไหว้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับผม เนี่ยครับเส้นทางก็ประมาณนี้เลยนะครับในช่วงนี้มันเป็นเหมือนช่วงที่แบบว่าอ่าจะปลายฝนแล้วนะครับปลายฝนแล้วมันก็เหมือนว่าทางมันก็จะไปได้สะดวกสบายเลยนะครับ อุ๊ยแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะมองเห็นพระอยู่บนเขาเห็นไหมครับองค์สีขาวๆตั้งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเห็นไหมโอ้สาธุครับแบบ เขาสร้างกันได้ไงนะครับอยู่ตรงนั้น <laughs> ยกขึ้นไปกันได้ไงนะครับเก่งมากนะครับคนทำแต่มุมนี้สวยมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนมารับชมบรรยากาศแบบด้วยตัวเองมากเลยนะครับ โอ้โห โอ้ ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับเนี่ยครับเราขับรถมาจนถึงวัดเลยนะครับ ไม่ต้องเดินนะครับไม่ต้องเดินเข้ามานะครับเราขับรถมาจนถึงวัดเลยครับเข้ามาได้เลยนะครับในช่วงนี้ยังไม่มีคนนะช่วงผมก็มาคนยังไม่เยอะนะครับ โอ้เข้ามาแล้วแบบหัวใจเต้นเลยนะครับ ตึบตับตึบตับเลยนะครับเหมือนเราอยู่ใกล้เขามากๆเลยนะครับ อืมมาแล้วครับตรงนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับผม ดูครับ สังเกตว่าคนยังรู้จักกันยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับผม โอ้โหครับ สวยงามมากเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆป้าๆอาๆทุกท่านนะครับมารับชมด้วยตาของท่านเองเลยนะครับ
นี่ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอ้โหสวยมาก โอ้ สวยมากเลย เรามาถึงวัดแล้วครับตอนนี้มาถึงวัดแล้ว โอ้บรรยากาศใช่เลยครับตรงนี้จะให้ทุกคนได้มาเห็นกับตานะครับ วัดถ้ำชัยมงคลนะครับ วัดตรงนี้คือวัดถ้ำชัยมงคลนะสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์และสวยมากนะครับ ดู โอ้
ก็แค่ไม่มีพาคนพาขึ้นไปแค่นั้นแหละ
ไป อืม ดูบรรยากาศ ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับ คนที่ศรัทธาก็มากันเรื่อยๆนะ มันคือธรรมชาติโดยแท้จริงเลยนะครับเนี่ย อันนี้นอนเย็นสบายเลยนะ มา โอเค โอ้ ครับผม เอ๊ะ จริงๆขับรถเข้าไม่ได้เหรอ โอ้ แต่เราเดินขึ้นมา อ๋อ ไม่เป็นไร เราจอดรถไว้ข้างล่างก็ได้ หรือจะเดิน หรือจะขับขึ้นมาข้างบนก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ไป
ก็สำหรับวันนี้เราก็มาตามรอยพญานาคกันอีกครั้งนะครับ ก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับกับเรื่องราวตำนานนะครับที่ถูกปิดตายของกษัตริย์พญานาคแห่งภูลังกา เชื่อกันว่านะครับหรือว่าเล่ากันว่าเป็นผู้สาปปูอือลือนะครับ เดิมทีสถานที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นเส้นทางที่ครูบาอาจารย์นะครับจะใช้ทางเท้าในการเดินขึ้นไปเพื่อแสวงบุญนะครับ ซึ่งแต่ก่อน ใครที่จะขึ้นไปไหว้ถ้ำนาคา ก็จะต้องมาไหว้วัดแห่งนี้ก่อนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็มากราบไหว้เพื่อเปิดทางเพื่อขอทางในการเดินเข้าไปรับชม กราบไหว้สักการะนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลของเราเองนะครับ
เรือพญานาค
กายทำบ้างอะ
ก็สำหรับพญานาคทั้งสององค์ที่สถิตอยู่สถานที่แห่งนั้นก็คือ องค์ปู่คลินทราอธิบดีเดชานาคราช หรือปู่โพธิ์ดำ และอีกองค์ก็คือองค์นาคคินีเทวีศรีปางตาลหรือแม่ย่าทองคำนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนเลยนะครับ เมื่อเรากราบไหว้ขอขมาเพื่อเดินทางเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนนั้นนะครับ จะมีพญานาคอยู่สององค์นะครับ ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้อยู่นะครับ เชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ย่าทวดขึ้นไม่ไหวนะครับ ต้องให้หนุ่มๆอย่างเราแล้วนะครับ ขึ้นไปรับชมขึ้นไปกราบไหว้สักการะนะครับ ไปมองดูจากความสูงนะครับ ย่าทวดจะขึ้นมาได้ยังไงนะครับ สูงขนาดนี้นะครับผม
โอ้ แบบ
และที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
มือสั่น
คือองค์ปู่โพธิ์ดำนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขอไปตรงนี้
เราเดินรอบๆดูได้ใช่ไหม
ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมบรรยากาศกันเอาเองเลยนะครับ ถ้าพูดง่ายๆให้ผมมาคนเดียว ผมไม่มาแน่นอนนะครับผม โอ้โห ดูขลังดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ดูจากรูปแล้วนะครับ ใครที่กล้ามายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ดูครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้มารับชมกับตาด้วยตัวท่านเองจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า ดูน่ากลัวแล้วก็ดูขลังมากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับ ผม ไม่มาแน่นอนนะครับ ใจเต้นตุบตับตุบตับเลยนะครับได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ โห นับถือมากเลยคนสำหรับคนที่สร้างนะครับสำหรับคนที่ปั้นนะครับ ผมนับถือมากๆเลยนะครับ ทำออกมาได้แบบ สุดยอดมากนะครับ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นถ้ำนาคาเก่านะครับ แต่เราไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะครับ ว่าปิดเพราะอะไร เราพอรู้มาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลยว่าไหลมาจากไหนนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ก็คือองค์แม่ย่าทองคำนั่นเองนะครับผม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สถานที่ตรงนี้นะครับ จากที่ผมสัมผัสนะครับ รู้สึกได้ว่าเป็นสถานที่ที่ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เป็นที่ที่ธรรมชาติที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ที่อุดมสมบูรณ์สุดๆเลย มีครบมีทั้งน้ำต้นไม้ภูเขานะครับ ยังเขียวอยู่ทุกอย่างเลยนะครับ ช่วงหน้าฝนก็สวยงามมากๆนะครับ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับ โอ้ ได้มาสัมผัสอากาศแบบนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ได้รับโอโซนไปเต็มๆนะครับ ก็วันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เราก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ แน่นอนเลยว่านะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้มาเห็นกับตาของท่านเองนะครับว่า จะดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ บางท่านอาจจะมีจิตสัมผัสนะครับ ลองมาสัมผัสกันดูได้เลยนะครับ ผมว่าสถานที่แห่งนี้นะครับสำหรับผมนะครับ สวยงามมากนะครับผมสำหรับการเดินทางนะครับ ก็เช่นเคยเลยนะครับ ทางกลับนะครับ สามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ ถึงที่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้เดินเข้ามานะครับ ขับรถเข้ามาจอดที่ตรงหน้าวัดได้เลยนะครับ โอเคก็ระหว่างทางการกลับเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมแม่น้ำโขงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับผม เมื่อเรารับชมพญานาคแล้วเราไปรับชมแม่น้ำโขงกันอีกครั้งหนึ่งไปแล้วแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงแม่น้ำโขงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมถึงมาแม่น้ำโขงนะครับ คือเมื่อกี้ผมไปไหว้พญานาคมาแล้วนะครับ ที่อยู่บนเขาแล้วมีน้ำตก มีป่าไม้ที่เป็นธรรมชาติครบทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ผมก็อยากมาแม่น้ำโขงเพื่อที่จะให้มันครบรสไปเลยนะครับ ได้เห็นทุกอย่าง เห็นภูเขาเห็นป่าไม้ เห็นลำธารเห็นหลายๆอย่างแล้วก็ลงเอยที่แม่น้ำโขงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย